วันแรกที่เราครอบครองอะไร วันนั้นคือวันแรกนะครับที่นับถอยหลังในการสูญเสียสิ่งนั้น มนุษย์ทุกคนเนี่ยครับเวลาที่เรามีความทุกข์พระพุทธเจ้าท่านให้สังเกตว่าจิตใจเราเข้าไปยึดอะไรอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราจะไม่มีวันมีความทุกข์เพราะสิ่งนั้น ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยนะครับมันมีความสุขความทุกข์อยู่ไม่กี่ลักษณะ ก็คือสมมติว่าเราชอบสิ่งนั้นนะครับแล้วสิ่งนั้นไปจากเรานี่เราเกิดความทุกข์แต่ถ้าเราชอบอะไรสิ่งนั้นยังอยู่กับเรานี่เราเกิดความสุขขึ้นมา หรือว่าสิ่งใดที่เราชอบนะครับเราดึงเข้าหาตัวได้นี่อย่างนี้เราจะมีความสุข แต่ถ้าเราชอบแล้วเราดึงเข้ามาไม่ได้นี่ทุกข์เกิดทันที หรือว่าอีกประการหนึ่งอีกด้านหนึ่งสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งที่เราเป็นทุกข์เนี่ยเราผลักออกไปได้ นี่อย่างนี้เราเกิดความสุข แต่ถ้าเราไม่ชอบสิ่งใดแล้วเราผลักออกมาไม่ได้นะครับเนี่ยเกิดความทุกข์เพราะฉะนั้นสุขทุกข์ของคนเนี่ยจะมีอยู่เป็นคู่ๆเกิดจากจิตที่เข้าไปยึดนะครับ สมัยพุทธกาลเนี่ยคนเคยถามพระพุทธเจ้านะครับว่าธรรมะท่านมีมาก สามารถควบรวมไม่เหลือคำเดียวหรือประโยคเดียวได้หรือไม่ พระเจ้าท่านบอกว่าได้นะครับ ประโยคนั้นก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันบุคคลมิควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น